ตัง
ครับ
แต่ไม่มีสนามแข่งไม่มีสนาม
โอ้หมดสิทธิ์เลย
drift ไม่มีเลยมี F1 อย่างเดียวซึ่งปีละครั้ง
ครับ
แค่นั้นเอง นะ ไต้หวันอย่างนี้จีนอย่างนี้จีนก็มีแต่ว่า เพียงเขาก็บอกอะการจัดการมันไม่ได้มาตรฐานเท่าประเทศไทย
ครับผม
นะมันก็เลยต่างประเทศก็เลยเข้ามาในไทยกันเยอะมากซึ่งปีนี้ก็เชื่อว่ามากันอีกเยอะเลย
น่าจะดูเดือดและยกระดับความมันขึ้นไปอีก
ถูกต้อง ถูกต้องครับ มันก็จะเป็นจริงมันก็เป็นเรื่องสนุกอะอย่างเมื่อวานจะมา อินโดกับไทย
คู่พิเศษครับผม
แข่งกันแล้วก็ แน่นอนแหละเราก็อยากจะเชียร์คนไทยชนะ
ทำมาเป็นเรื่องปกติครับ
แต่ว่า การแข่งขันมีแพ้มีชนะก็เรียกได้ว่าอินโดชนะไปก็เหมือนกับว่าเราให้เขาเอาแชมป์กลับบ้านไป
ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ครั้งต่อไปเราก็ต้องมาสู้กันใหม่แล้วก็ เรียกเอาชัยชนะนั้นคืนมาให้ได้
ครับ
มันก็เป็นเรื่องสนุกสนานที่ มันคือเราก็ต้องพัฒนากันไปต่อไปเรื่อยๆนะ
แล้วคืนนี้เนี่ยยังมีอีก2คู่
ไอ้ยะ
โอ้โหเป็น
กี่ล้าน
รู้สึกว่าจะ4ล้านนะครับพี่
4 ล้าน
4ล้านครับ
คุณลงไปกี่ล้าน
ผมลงไป2ล้านครับพี่
2 ล้านเลยโอ้
ร้านผมกับร้านพี่ต้าเป็นร้านขายหมูปิ้งเล็กๆ
<laughs> เดี๋ยวจะไม่มีงานทำกันแล้วนะ
<laughs>
<laughs> นะก็รอดูรอชมกันคืนนี้มันจริงฮะมันจริงๆ
ครับพี่ แล้ววันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าน่าจะ ดูเดือด
ครับ
กว่าเมื่อวานนะครับเพราะมีอีกในหลายๆรุ่นการแข่งขันไม่ว่าเป็นหลักๆเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองเนี่ย
อืม
Super Open
อ่า
นะครับแล้วก็เวฟอวตารเนี่ยทั้งในระบบ402เมตรและในระบบ
ครับ ครับ
1,000 เมตร Drag Battle เนี่ย
อ่า
และ72ชัก 9,000 เมตรโอ้โหเยอะแยะไปหมดครับเวทใหญ่ทั้งนั้นวันนี้
โอ้ ก็เรียกว่ารุ่นใหญ่ ไฮไลท์ในวันนี้ก็เอามารวมกันในวันอาทิตย์วันสุดท้าย
ครับพี่ ใช่ครับ
นะครับ
ก็เดินทางมาร่วมรับชมกันได้
ครับ
มาบันทึกภาพความมันรับบรรยากาศความมันกันแล้วมาชมคันนี้ครับ
ครับผม
รันแรกครับ 6.008 รันนี้มีเลข9ให้เห็นแน่นอนสำหรับคันนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดขอ
โอ้โห อ่า
ออกสัก 1.4 อ่ะมีให้เห็นเลย
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
ครับ
เห็น5แน่นอนครับ Up next is Tridharma Racing Team from Indonesia. His first run was 6.008.
อินโดครับพี่อินโด
Indonesia.
ครับ รันสุดท้ายของคันนี้ครับ เขาไม่รอนะเขาซ้ำเลยนะเวลาเขาอยู่โพเดียมดีด้วยนะครับพี่
ใช่
น่าจะอยู่อันดับ2นะครับคันนี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่รอแล้วอยากได้ที่1
ก็เรียกว่าเครื่องกำลังร้อน
ครับ
การขี่กำลังลงตัวครับต้องรีบออกมาใหม่
โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้แบงค์บุญห่อเป็นเด็กเป่าพัดลมแล้วนะครับใช้ blower โอซุกะด้วย
<laughs> อ่า
มาดูครับ run สุดท้ายของคันนี้ครับ5ไม่5ครับดูตั้งแต่60ฟุตครับ เอาแล้วครับนี้ 1.420 5.9 กลางๆเป็นอย่างต่ำนี่ครับ
โอ้โห โอ้ 5999 but he's still in second place
อันดับ 2 โอ้โห
เลขสวยเลย
นึกว่า59กลางๆต้นๆไปแล้วนะพี่เพราะว่า60ฟุตแรงมาก
นะ เออ
แม
โอ้โหเร็วที่สุดคือ5995
่ ถ้าเป็น track B เนี่ยผมว่าน่าจะเห็น59ต้นแล้วเพราะว่าเหมือนอารมณ์เหมือน
ลา
track B เนี่ย
จริง
60ฟุตจะ ชัดกว่า
ครับ
ครับพี่
โอ้โหแพ้ไปแค่
0.4 ในพันไหม
ประมาณนั้น
โอ้โห
โอ้ สดสด แต่เมื่อกี้ถ้าให้ผมมองอ่ะ
ครับ
ออกตัวช่วงแรกนิดนึง ยังมีสะดุดนิดเดียว
ครับพี่
ไม่งั้นจะดีกว่านี้แน่นอนครับ มีทุกงาน
และขณะนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในสนามนะครับวันนี้บูธกิจกรรมสปอนเซอร์ของเราเนี่ยนะครับมีของซิลเวเนียมีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับและตอนนี้เนี่ยกำลังมีการ live streaming นะครับเดินสัมภาษณ์ตามบูธต่างๆเนี่ยก็ไปเดินไปรับชมไปดูกิจกรรมต่างๆไปลุ้นรับของรางวัลกันได้นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแจกหนักจัดเต็มแน่นอนสำหรับบูธสปอนเซอร์ต่างๆในวันนี้ครับ
ก็เรียกได้ว่า ดูสปอนเซอร์ที่มาในวันในงานนี้เนี่ย
ครับพี่
ไม่ได้อยากขนกลับ
โอ้โหจัดหนักแจกเต็มครับพี่
<laughs> เขาไม่ได้อยากขนกลับครับเพราะฉะนั้นไปสอบถามตามผู้ต่างๆครับว่าสนใจสินค้าอะไรมีลดราคาพิเศษอย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับพี่จิมมี่ แล้วมาดูคันนี้ครับ ESR มาเลเซีย
รถมีปัญหา
โอ้ตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันปลายปีมาของรายการ GO นะปีนี้คือเป็นปีที่แบบว่า
ครับ
อาเซียนจริงๆนะครับพี่
ใช่ไหม
เพราะว่าทีมบ้านพี่เมืองน้องมากันเยอะแยะไปหมดยิ่งทีมมาเลเซียมาเป็นร้อยคันนะพี่
อืม โอ้โห นะแล้ว อินโดก็มากันเยอะ
โหอินโดก็ไม่น้อยหน้าต้องมี
ครับ
30-40 คันครับ
มา แล้วมันดีตรงที่ว่าเขา เอามากันทั้งทีมญาติพี่น้องโอ้โหต่างๆมากันหมดเลย
ครับ โอ้โห ขนกันมาคืออารมณ์แบบ
น่าจะเหมาเครื่องมา
ครับพี่ มาเยอะมาก
<laughs> เออ
คันนี้ครับ run แรก 6.383 ครับ
มาเลเซียครับ สุกะ ESR First run was 6.383. Fastest in this category is 5.995 by Good Boy from Philippines.
โอ้โห และ run แรกเขาวิ่ง track A ครับ run นี้เขาวิ่ง track B ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดอะไร
เอาละครับ โอ้โห แม่ออกดีแต่ยังไม่เร็วเท่าไหร่60 ฟุตครับ ดีกว่าเดิมครับเอาละครับ
6183
แม่ออกซึมซึมไปหน่อย
นะ พอใช่พอพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นทำให้ผมต้องสังเกตเลยว่า พอเขาวิ่ง track A มาแล้วมา track B นี่จะเป็นยังไงเวลาต้องดีขึ้นนะ
ด้วย ทิศทางของลมครับพี่
อ่า
ลมมาจาก track B มาจากขวาไปซ้าย
ครับกี่น็อตฮะ
น่าจะประมาณน็อต3ตัวครับพี่ไขเป็นหัวเบอร์10
<laughs> อะไร
อาจจะเป็นน็อตเฮงสกูหรือราชาน็อตเลดครับพี่
โอ้โหแหมหวานเจี๊ยบ อารมณ์เป็นไงนะไม่โทษทีที่ขัด
ครับ
ลมเป็นยังไงนะ
ลมเนี่ยมันมาจากขวาไปซ้ายก็คือมาจาก
ครับ
track B พัดเข้าหา track A
อ่า
ถ้าอยู่ทาง track B เนี่ยจะชิดกำแพงมันจะไม่ชนลมครับพี่
อ๋อ อ๋อโอเครู้เรื่อง
มันก็จะลดการเสียดทาน
รู้เรื่อง แต่อาจจะไปสีกับ barrier ก็เป็นได้
ก็ต้อง แลกกัน ทุกอย่างมีความเสี่ยงครับการลงทุน
อ่า ซูซูกะ
เอาล่ะครับและย้ายฝั่งด้วยคันนี้